สวัสดีเช้าวันศุกร์ที่ สี่ พฤศจิกายนค่ะ บี โอ อี ขึ้นดอกเบี้ยแรง เจ็ดสิบห้า basis point สู่ สามเปอร์เซ็นต์ แต่ส่งซิกดอกเบี้ยในอนาคตน่าจะต่ำกว่าระดับที่นักลงทุนกังวล เพราะโมเดลของ บี โอ อี คำนวณว่าถ้าดอกเบี้ยสูงถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ ตามค่าคาดหวังที่สะท้อนในตลาด จะส่งผลให้เศรษฐกิจ ยู เค ถดถอย สอง ปี แต่หากคงดอกเบี้ยไว้ที่ สามเปอร์เซ็นต์ ระยะเวลาทรมานจะหดสั้นลงเหลือ ห้า ไตรมาสค่ะ ธนาคารกลางอังกฤษ โดวิชไฮทำให้เงินปอนด์อ่อนค่าอย่างรุนแรงจาก หนึ่งจุดหนึ่งสี่ เหรียญ เหลือไม่ถึง หนึ่งจุดหนึ่งสอง เหรียญ ประกอบกับเทรดเดอร์ยังช็อกไม่หายกับ Press Conference สุดสยองของคุณพาวเวล หนุนดอลลาร์แข็งค่า Dollar Index พุ่งแตะ หนึ่งร้อยสิบสาม แต่น่าสนใจค่ะว่า Dollar Index คล้ายจะดื้อๆ ไม่ไปต่อจากแนวต้านดังกล่าว ยิวแท้จริงสหรัฐทะยานขึ้นอย่างแรง five year tips บวกพรวดเดียว ยี่สิบ basis point ปิดที่ หนึ่งจุดแปดสองเปอร์เซ็นต์ หนุนยิวพันธบัตรปรับตัวขึ้นด้วย ขณะความคาดหวังเงินเฟ้อร่วงลง เรายังคงยึดการลงทุนที่เชื่อว่าแข็งแกร่งสุด คือ เค ที Energy เตรียมรับสภาวะตึงตัวยิ่งขึ้นในด้านพลังงานค่ะ มาดูกันถึงการเคลื่อนไหวตลาดหุ้นเมื่อวานกันบ้างนะคะ เซ็ต Index ปิดไปที่ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบห้าจุดหกสอง จุด บวก ศูนย์จุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขาย ห้าหมื่นสองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ล้านบาท โดยตลาดหุ้นไทยแกว่งตัวไซด์เวย์แคบๆ รับแรงกดดันจากต่างประเทศ หลังประธานเฟดส่งสัญญาณปรับขึ้นดอกเบี้ยเชิงรุก อย่างไรก็ตามค่ะ ภาพรวมถือว่าตลาดหุ้นไทยยังปิดบวกได้ ถือว่าแข็งแกร่ง ส่วนในฝั่งของตราสารหนี้มีมูลค่าการซื้อขายรวมทั้งวันอยู่ที่ แปดหมื่นเจ็ดพันห้าสิบเอ็ด ล้านบาท และยิวพันธบัตรอายุ ห้า ปี ปิดที่ สองจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ ปรับตัวเพิ่มขึ้นจากเมื่อวาน ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนค่าเงินบาทปิดตลาดเย็นวันนี้ที่ สามสิบเจ็ดบาทเก้าสิบเจ็ด สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐ เงินบาทปรับตัวอ่อนค่าค่ะ และเหมือนกับหลายๆสกุลเงินในภูมิภาคอ่อนค่าไปมากเมื่อเทียบกับดอลลาร์สหรัฐ หลังจากประธานเฟดส่งสัญญาณว่าอัตราดอกเบี้ยปลายทางของสหรัฐยังไม่ถึงจุดพีค แม้จะคาดว่าเฟดอาจปรับขึ้นดอกเบี้ยในอัตราชะลอลงในการประชุมครั้งหน้า ส่วนในฝั่งของเอเชีย เซี่ยงไฮ้คอมโพสิตตลาดหุ้นจีนปิดลบค่ะ หลังจากหน่วยงานด้านสาธารณสุขของจีนยืนยันว่าจะยังคงยึดมั่นในนโยบายโควิดเป็นศูนย์ต่อไป นอกจากนี้ตลาดยังถูกกดดันจากการที่ภาคบริการของจีนยังคงหดตัวในเดือนตุลาคม เซี่ยงไฮ้คอมโพสิตปิดที่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ดจุดแปดหนึ่ง จุด ลบ ศูนย์จุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนตลาดหุ้นโตเกียวปิดทำการเนื่องในวันแห่งวัฒนธรรมค่ะ ทางฝั่งของดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กปิดลบติดต่อกันเป็นวันที่สี่ เนื่องจากนักลงทุนกังวลว่าข้อมูลที่บ่งชี้ถึงความแข็งแกร่งของตลาดแรงงานจะผลักดันให้เฟดเดินหน้าปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยยาวนานกว่าที่ตลาดคาดการไว้ ดาวโจนส์ปิดที่ สามหมื่นสองพันหนึ่งจุดสองห้า จุด ลบ ศูนย์จุดสี่หกเปอร์เซ็นต์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปิดที่ สามพันเจ็ดร้อยสิบเก้าจุดแปดเก้า จุด ลบ หนึ่งจุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ และ NASDAQ ปิดที่ หนึ่งหมื่นสาม ร้อยสี่สิบสองจุดเก้าสี่ จุด ลบ หนึ่งจุดเจ็ดสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนในฝั่งของตลาดหุ้นยุโรปปิดลบในวันพฤหัสค่ะ หลังเฟดส่งสัญญาณว่าจะเดินหน้าปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยต่อไป ซึ่งทำลายความหวังเกี่ยวกับการชะลออัตราการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย ซี เอ ซี สี่สิบ ปิดที่ หกพันสองร้อยสี่สิบสามจุดสองแปด จุด ลบ ศูนย์จุดห้าสี่เปอร์เซ็นต์ ดัค ปิดที่ หนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อยสามสิบจุดหนึ่งเก้า จุด ลบ ศูนย์จุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ และฟุตซี่ร้อยปิดที่ เจ็ดพันหนึ่งร้อยแปดสิบแปดจุดหกสาม จุด บวก ศูนย์จุดหกสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนในฝั่งของค่าเงินดอลลาร์สหรัฐแข็งค่าเมื่อเทียบกับสกุลเงินหลักๆ หลังจากเฟดส่งสัญญาณเดินหน้าปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยยาวนานกว่าที่ตลาดคาดการไว้ ทางฝั่งของสัญญาน้ำมันดิบเวสต์ตลาดนิวยอร์กปิดร่วงลงในวันพฤหัสค่ะ ลบไป สองเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ แปดสิบแปดดอลลาร์สิบเจ็ดเซนต์ต่อบาร์เรล เนื่องจากนักลงทุนกังวลว่าการที่จีนยึดมั่นในนโยบายโควิดเป็นศูนย์ และการที่เฟดเดินหน้าปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนั้น จะส่งผลให้เศรษฐกิจโลกเผชิญภาวะถดถอย และทำให้ความต้องการใช้น้ำมันชะลอตัวลงด้วย ส่วนในฝั่งของเบรนท์เองค่ะ ลบไป หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ เก้าสิบสี่ดอลลาร์หกสิบเจ็ดเซนต์ต่อบาร์เรล ทางฝั่งของสัญญาทองคำตลาดนิวยอร์กปิดร่วงลงในวันพฤหัสค่ะ โดยตลาดถูกกดดันจากการแข็งค่าของดอลลาร์ และการพุ่งขึ้นของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐ นอกจากนี้นะคะ ตลาดยังได้รับผลกระทบจากการที่เฟดส่งสัญญาณปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยยาวนานกว่าที่คาดการไว้ สัญญาทองคำตลาดโคเม็กซ์ส่งมอบเดือนธันวาคมลบไป หนึ่งจุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบดอลลาร์เก้าสิบเซนต์ต่อทรอยออนซ์ และนี่คือทั้งหมดของ KTAM Daily News ที่นำมาฝากในเช้าวันนี้นะคะ และในช่วงนี้เรายังคงต้องทำ Social Distancing แต่ว่าทุกคนก็สามารถธุรกรรมลงทุนได้ง่ายๆผ่านแอปพลิเคชัน KTAM Smart Trade แล้วเจอกันใหม่ในเช้าวันจันทร์ค่ะกับดิฉันวรวรรณตินลา สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ